สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง TikTok และทาง YouTube และทางแฟนเพจนฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ ที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่นั้นรับชมอยู่นั้นเป็นองค์ธาตุกายสิทธิ์ปีกแมลงทับ ดูความงดงามของท่านนะครับ ต่อให้ท่านผู้ชมจะมีเงินหรือไม่มีเงิน หากท่านผู้ชมเคยเป็นเจ้าของบารมีเดิมขององค์ธาตุท่าน หรือมีบุญบารมีวาสนาสัมพันธ์กัน ท่านจะดลจิตดลใจ ผู้เป็นเจ้าของเดิมให้มาอัญเชิญองค์ธาตุกายสิทธิ์ปีกแมลงทับไปสร้างบารมี ดูความงดงามขององค์ธาตุกายสิทธิ์ปีกแมลงทับ มีความงดงามมากๆมีความงดงามอย่างยิ่ง ของเขามีเจ้าของ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลา ผู้มีบารมี จะมาอัญเชิญออกไปสร้างบารมี หากจะกล่าวถึงอิทธิฤทธิ์ขององค์ธาตุกายสิทธิ์นอกจากจะมีความคงกระพันชาตรีหนังเหนียวแล้ว ยังมีอิทธิฤทธิ์ที่โดดเด่นไปในเรื่องของความเมตตาตบะอำนาจบารมีเสริมดวงชะตาหนุนดวงชะตาให้กับผู้ที่ครอบครองบูชา